สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ วันที่ สี่นะครับ ปรากฏว่าเจอปลา กิน กันเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันกินกันเองครับ สงสัยมันหิว ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ทุกตัวจะเป็น โดนที่ท้องนะครับ แปลกเหมือนกัน นี่ครับ หมดแล้วตัวสองบาท ไป จะยี่สิบบาทครับ โห นี่ก็ มาดูนะครับ ให้ทีไรก็ ไม่รู้จักพอครับ ดูครับ กัดกันเอง ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก เก้าสิบหรือแปดสิบ นิดๆนะครับ ผมเอาลงหนึ่งร้อยตัวครับ ผมเอา หยวกกล้วยมาใส่นะครับ นึกว่าแบบน้ำเสียอะไรประมาณนั้น ก็เลยลองทำนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าเลี้ยงกี่วันตัวเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ ผมไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ